Those of us in the industry who are still foolishly clinging to the <laughs> idea that female films with women at the centre are niche
คนในอุตสาหกรรมหนังยังยึดติดว่า ภาพยนตร์ผู้หญิง
experiences, they are not.
นั้นขายยาก ซึ่ง ไม่เป็นความ
Audiences want to see them, and in fact, they earn money.
จริงเพราะมีผู้ชมที่ ติดตามและหนังยังทำเงินอีกด้วย คือคำ กล่าวของเคท
Thank you to my mum,
แบลนเชตหลัง คว้าออสการ์ในสาขานัก
to my sister, to my brother, to my three glorious sons.
แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมปีนี้จากบทบาทไฮ โซสาวผู้ล้มเหลวในชีวิตใน
I would not.
Blue Jasmine ภาพยนตร์ดราม่าเรื่องล่าสุดของ Woody Allen ที่นอกจากจะคว้ากว่า 22 รางวัล
Your place is homey.
ยังประสบความสำเร็จด้านรายได้ที่ได้มากกว่าทุนสร้างถึง 5 เท่า พิสูจน์คุณภาพของภาพยนตร์ที่ผู้หญิงแสดงนำซึ่งมีคนสนใจไม่แพ้หนังที่ผู้ชายแสดงนำ
Her husband was a slick operator. I was there.
คุณภาพอันนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวนำเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในความคิดกิมนะคิดว่า คุณภาพมันอยู่ที่คุณภาพของการแสดง การกำกับความละเอียดอ่อน บทเป็นยังไง การถ่ายทำเป็นยังไง มันอยู่ที่องค์รวมทุกสิ่งอย่างเลย นักแสดงนำ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันไม่ได้ทำให้หนังดีเพราะผู้ชายเล่นนำหนังไม่ดีเพราะผู้หญิงเล่นไม่เกี่ยวเลย
แต่ผู้หญิงเป็นเรื่องดราม่าเรื่องพี่ๆน้องๆเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ออกมาเป็นแนวหนังตลกเนี่ยมันเป็นดราม่าเนี่ยคนก็จะรู้สึกมันเป็นหนังที่คนดูไม่ได้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้หนังผู้หญิงเนี่ยมันเป็นหนังที่คนก็ชอบปรามามันเป็นหนังไม่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้คือมันเรื่องนี้มันก็ได้มันก็เหมือนกับหนังมันก็ค่อนข้างฉายในวงกว้างได้เยอะแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือตัวเลขมันก็ดีแสดงว่าเขาพยายามจะบอกว่าไอ้หนังแบบนี้มันไม่ใช่หมายความว่า คืออยากให้คนรู้สึกว่าหนังแบบนี้มันก็ มีทางของมันมีที่ทางของมัน
I don't think we're in Kansas anymore.
บทบาทผู้หญิงในหนังทำเงินมักอยู่ในภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีเนื้อหาเบาสมองและนำเสนออย่างขบขัน นอกจากนั้นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟรนไชส์ยังประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil ที่สร้างชื่อให้นางแบบสาวมิลล่าโจโววิชจนมีการสร้างภาคต่อถึง 5 ภาค หรือ Underworld หนังแวมไพร์มนุษย์หมาป่าที่นำแสดงโดยเคท เบคกินเซล และลาล่าครอฟต์ Tomb Raider ที่ส่งให้แองเจลิน่าโจลีเป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังและได้ค่าตัวสูงสุดในฮอลลีวูด แต่ภาพยนตร์ที่ตีแผ่ชีวิตและความสัมพันธ์ของผู้หญิงยังถือว่ามีไม่มากนัก นอกจากนั้นผู้ชมบางส่วนก็ยังยึดติดกับภาพยนตร์แนวเดิมๆ ยังทำให้ตลาดภาพยนตร์ผู้หญิงไม่เปิดกว้างเท่าที่ควร
หนังที่ทำ marketing ยากที่สุดในโลกนี้นะคุณน้องนะ หนังการ์ตูน หนังการ์ตูน หนังผู้หญิงเป็นหนังที่ยากรองลงมา เพราะหนังผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยพล็อตจะไม่แรงเท่ากับหนังผู้ชาย หนังผู้หญิงเล่นหนังแอคชั่นน้อย เท่าที่นับมาอากานิเมะ Tomb Raider มี Resident Evil มี Underworld นอกนั้นหนังผู้หญิงนำส่วนใหญ่จะเป็น romantic comedy ถ้าสมมุติว่าถามว่าทำยากกว่าหนังผู้ชายไหมทำยากกว่า ความยากในการทำหนึ่งกับความยากว่าใครเป็นตัวนำ
ส่วนมากจะเป็นหนังที่เป็นแฟรนไชส์หนังที่เป็นแอคชั่นผู้หญิงเองอะต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่แบบไม่เหมือนผู้ชายก็คือว่าจะมีความเซ็กซี่มีอะไรเงี้ยเรื่อง sex appeal หรืออะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแอคชั่นอะไรผสมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ
กว่า 80 ปีที่มีการจัดงานออสการ์ มีเสียงวิจารณ์ถึงสัดส่วนที่ต่างกันอย่างชัดเจน ของหนังที่ได้เข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยม โดยอเมเลียโชวอเตอร์จากนิตยสาร Newsweek ระบุว่าจากภาพยนตร์ผู้หญิงที่ได้
Social media is very important in terms of setting the tone.
เข้าชิงทั้งหมด มีเพียงร้อยละ 7 เท่านั้นที่ชนะ
And
ขณะที่ภาพยนตร์ผู้ชายกวาดรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปได้ถึงร้อยละ 20 ซึ่งเป็นผลของคณะกรรมการที่เป็นผู้ชายมากถึงร้อยละ 77 ความสำเร็จของภาพยนตร์ที่ผู้หญิงแสดงนำทั้งบนเวทีรางวัลและในตลาดหนังปีนี้ รวมถึงคำกล่าวหลังรับรางวัลของเคท แบลนเชตอาจเป็นสัญญาณที่ดีที่จะเปิดโอกาสเรื่องราวของผู้หญิง ถูกถ่ายทอดอย่างสมจริงมากขึ้นบน
This dream last night about a girl who's turned into a swan, but her prince falls for the wrong girl.
โลกภาพยนตร์